สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแห่เป็นห่วงภาพคู่บ่าวสาววันแต่งงานก่อนสะดุดหน้าเจ้าสาวนิ่งไม่ยิ้มหวั่นมีเบื้องหลังเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานภาพที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากบนโลกโซเชียลของจีนหลังจากช่างภาพแชร์โมเมนต์หวานก่อนเข้าหอโดยในภาพจะเห็นว่าเจ้าบ่าวยิ้มร่าแต่หน้าเจ้าสาวทำหลุดโฟกัสนิ่งไร้อารมณ์เหมือนถูกบังคับมาทำเอาชาวเน็ตหวั่นมีเบื้องหลังตามรายงานของสื่อท้องถิ่นระบุว่าภาพคู่บ่าวสาวที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงบนโลกออนไลน์ของจีนหลังจากคู่บ่าวสาวจากเมืองจู้หมานเตี้ยนมณฑลเหอหนานประเทศจีนเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานและมีการส่งตัวเจ้าสาวภายในห้องหอที่บ้านของเจ้าบ่าวได้เกิดเหตุการณ์สุดอึดอัดขึ้นขณะช่างภาพขอเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักแต่สีหน้าของเจ้าสาวทำเอาหลายคนหลุดโฟกัสในตอนแรกเจ้าบ่าวก็เขินนิดหน่อยและยืนหัวเราะคิกคักบอกว่าไม่ดีเพราะมีคนอยู่เยอะแต่แขกที่มาร่วมงานก็ให้กำลังใจเขาเขาจึงเริ่มนั่งข้างเจ้าสาวแต่ในขณะที่เจ้าตัวเขายิ้มกริ่มอย่างมีความสุขกลับกันท่าทางของเจ้าสาวกลับดูไร้อารมณ์เป็นอย่างมากสีหน้าและแววตาว่างเปล่าหน้านิ่งเหมือนคนที่อยู่ในสภาพจำยอมจนคนอดคิดไม่ได้ว่าเจ้าสาวอาจจะถูกบังคับให้แต่งงานโดยไม่เต็มใจอย่างไรก็ตามแม้ว่าช่างภาพจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศสุดอึดอัดแต่ก็ถือว่ารับเงินค่าจ้างมาแล้วเขาไม่พูดอะไรมากทำเพียงแค่บันทึกภาพทั้งหมดที่ควรถ่ายและทำงานให้เสร็จแต่คนที่ทนไม่ไหวเห็นจะเป็นแขกฝั่งเจ้าบ่าวที่อดพูดขึ้นไม่ได้ว่าสินสอดก็รับไปแล้วทำไมยังทำแบบนี้ภายหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากโดยส่วนใหญ่พากันคาดเดาว่าเจ้าสาวน่าจะถูกบังคับให้แต่งงานแน่ๆนอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนคาดเดาว่าการแต่งงานครั้งนี้น่าจะสิ้นสุดในไม่ช้าน่าจะเลิกกันเร็วๆนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าความรักเช่นนี้จะนำไปสู่ความสุขได้หรือไม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผู้ชายก็ดูดีบางทีผู้หญิงอาจจะมีคนรักเป็นของตัวเองอยู่แล้วทั้งนี้ในสังคมจีนมีผู้หญิงมากมายที่ถูกจับคลุมถุงชนและต้องแต่งงานในสภาพเหมือนศพเดินได้ซึ่งบางคนอาจมีคนรักอยู่แล้วแต่ฝ่ายชายไม่สามารถหาบ้านหรือสินสอดมาได้ตามจำนวนที่พ่อแม่ต้องการทำให้ต้องเลิกราตามความต้องการของผู้ใหญ่ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ